ความงามสะดุดตา ความน่าฮักสะดุดใจ บ้านสวยสไตล์มินิมอลนอร์ดิกในเจียงใหม่บ่ว่าจะมุมไหน ก็อบอุ่นน่าอยู่น่าอยู่ มาครับวันนี้ปามาดูบ้านในโครงการนอร์เดนบานบียอนทำเลอยู่แถวสันทรายแม่โจ้ที่นี่จะมีถึงบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดบ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบหก ตารางวา มีพื้นที่ใจ๊สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำจอดรถได้ สองกัน หลังนี้คือบ้านตัวอย่าง ตกแต่งพร้อมอยู่เฟอร์นิเจอร์หรูดูดี เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้โอ๊กนำเข้า ราคา สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท รวมเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนถ้าเป็นบ้านแฝดเริ่มที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาท บริเวณชั้นแรกจะมีห้องรับแขก พื้นที่กว้างขวาง ตกแต่งได้งามลงตัว เชื่อมต่อกับห้องครัว มุมไหนก็ดูดี มีพื้นที่ตั้งหลังสำหรับต่อเติม พร้อมหนึ่งห้องนอน หรือจะเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ ตกแต่งออกแนว art art มีมุมสำหรับน้องแมวแต่นะครับ และยังมีห้องน้ำสำหรับจันหนึ่งไปละ เดินขึ้นมาพอจันสองดีกว่า ห้องนอนแบบอีละออนต้องสอบแน่ๆ เป็นห้องนอน secret ออกแบบไว้ใต้หลังคา มันเท่เฮ้ย ขอจองห้องนี้นะครับแม่ดีไซน์ได้งามแต๊ะๆจัดสรรพื้นที่ได้ดี มาต่อที่ห้องนอนห้องนี้ มีให้ครบทั้งเตียงทั้งตู้โปร่งโล่งกว้างขวาง เดินออกมาจะเจอห้องน้ำตกแต่งด้วยลายกระเบื้อง โถสุขภัณฑ์จัดมาให้ครบ และห้องนอนห้องสุดท้าย ห้องนี้จะกว้างใหญ่ เป็นห้อง master bedroom งามขนาดครับ ความสูงจากฝ้าเพดาน สี่ เมตร มีระเบียงหน้าบ้านสำหรับดูลมชมวิว บรรยากาศดีสุดๆ เชื่อมต่อกับห้อง walk in closet มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง ตกแต่งได้งาม แถมยังมีห้องน้ำในตัว และนี่คือบ้านหน้าจั่วสไตล์นอร์ดิก มุงด้วยหลังคาแบบลอนแผ่นเรียบ โครงสร้างแข็งแรงแน่นอนเสาะหาบ้านงามๆ คุ้มค่าคุ้มรา